โอ๊ย
อ้าว
หยุดเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเพคะท่านพี่ ไหนท่านพี่บอกว่าจะพาน้องทั้งสองไปหาท่านพ่อท่านแม่ยังไงล่ะเพคะ
นั่นน่ะสิเพคะ
จะไปหาพ่อแม่อะไรล่ะพ่อแม่ฉันตายหมดแล้ว
เดี๋ยวเอ๊ะท่านพี่พูดแบบนี้หมายความว่าอย่างไรหรือเพคะ
ก็หมายความว่าอะไรรู้ไหมที่ฉันพาทั้งสองมาที่นี่น่ะเพราะว่าจะให้หนีจากพระปิ่นทอง
หนีจากพระปิ่นทอง
จริงๆแล้วฉันน่ะมีความลับที่ปิดบังเอาไว้ไม่ให้ใครรู้อยู่
ความลับอะไรหรือเพคะ
แต่ว่าฉันน่ะจะบอกพวกเธอสองคนก็ได้แต่ว่าต้องสัญญากับฉันก่อนนะ ว่าความลับนี้รู้กันเพียงเท่านี้ถ้าวันหนึ่งวันใดพวกเธอสองคนพูดนะฉันขอแช่งให้เธอปากเน่าปากหนอนเลย
โอ้ ก็ได้เพคะน้องจะขอสัญญาและก็สาบานว่าจะไม่บอกความลับเรื่องนี้ให้ใครรู้ไปเด็ดขาดเลยเพคะ
ดีมากถ้าอย่างนั้นจะบอกความลับนะจริงๆแล้วเนี่ยมานพเนี่ยไม่ใช่ผู้ชายหรอกมานพเป็นผู้หญิง
ว้าย ตายแล้วจัน
พี่สร้อย
เดี๋ยวถ้าหากว่าท่านพี่น่ะเป็นผู้หญิงและท่านพี่ยังมาขอน้องทั้งสองไว้ทำไมล่ะเพคะ
อ้าวก็ต้องขอเอาไว้ก่อนสิถ้าไม่ขอพระปิ่นทองก็เอาไปสิ
โอ้ย ตายแล้ว แล้วท่านพี่เป็นใครกันแน่เพคะ
จะบอกให้นะ ฉันนะมีสามร่างอยู่ในตัวคนเดียว
อุ้ย สามร่าง
ถูกต้องเลย ร่างที่สองเนี่ยนะเป็นผู้หญิงสวยมากมากที่สุด
จริงเหรอมาก
ถูกต้องเลย
เขาเป็นใครเหรอเพคะ
เขาชื่อว่ามณีรัตนา
มณีรัตนา
เป็นเมียของปิ่นทอง
ตายจริงมณีรัตนาเป็นเมียของพระปิ่นทองด้วยหรือเพคะ
ถูกต้องเลยมีลูกด้วยมีลูกด้วย
มีลูกด้วย
ถูกต้อง
ตายแล้ว ท่านพี่พูดมาแบบนี้น่ะน้องทั้งสองอยากจะพบหน้ากับพี่มณีแล้วนะสิเพคะ
อ้าวอยากเจอมณีแล้วใช่ไหม
ใช่เพคะ
ถ้าอยากเจอแล้วได้เลยแต่อย่าลืมนะสัญญานะความลับนะ
สัญญาเจ้าค่ะไม่บอกใครแน่
เดี๋ยวจะแปลงกายเป็นมณีให้ดู
ได้เลยเจ้าค่ะ
เพคะ
จัดไป
ท่านพี่จะไปแล้ว
ฉันดีใจ ว่าพางถอดแหวน จากนิ้วหัด
ถ้าเน็ตพี่โต้เท่มากเลย
เปลี่ยนผัดเป็นมณี งามเฉิดฉาย ให้แม่น้องได้ยน
ท่านพี่มีหางตาด้วย
รีบเปลี่ยนรูปเลยเจ้าค่ะ
สกลกาย เพื่อเคลื่อนให้ความรัก ที่ปิดบังเอ่ย จะแปลงให้ดู
เพคะ
เปลี่ยนรูปเลยเจ้าค่ะ
โอ้ย
ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย
ฉันก็อยากเห็นแล้ว
ไม่เคยพบเคยเห็นเลย
เพียง ไปแล้ว
และแล้ว เจ้าหนุ่มมานพก็แปลงร่าง
มันจะเป็นไปได้หรือจันทร
เป็นดวงแก้วมณี
ไม่รู้อ่ะพี่ต้อย
ตั้งแต่พี่เกิดมา
รัตนา พบกับ
ไม่เคยพบเคยเห็นนะเนี่ย
นางเอกน้องนุ่นหรือน้องเนตรชนกเพชรวิเชียร
ดูแล้วกันนะ
โอ้โห
มาแล้ว
รับบทเป็นดวงแก้วมณีรัตนา
พี่ต้อยจริงไหมจริงด้วย
เป็นความจริงเหรอเนี่ยพี่ไม่อยากจะเชื่อเลย
สวยด้วย รูปที่สอง ของมณี
งามมากเลย
เป็นนารี งามพัง น้องทั้งสอง
นะคะ
ควรรู้จัก
พี่มณี
ในรูปร่าง งามพัง เป็นเมียคนแรกของ
เป็นเมียแรกด้วย
พระปิ่นเคยอยู่กินคลองสุข
โอ้โห
จนมีครรภ์มี ลู
พี่สร้อย
ก
มีลูกใช่
ในความสุข เราสอง มณีเป็นเมีย เหนือใคร เป็นดวงพระไทย ปิ่นทอ
โอ้โห
ง โอ้พี่สร้อย
จันทรดูสิ
ว่าไง
งามมากๆเลยพี่มณีหนูถวายบังคมด้วยเปียคะ
โอ้โห สันส่วนจันทร คะ น้องทั้งสองคนน่ะก็สวยไม่แพ้พี่เลยนะ
แหม พี่มณีก็เรียกน้องน้องเขินแย่เลยเปียคะ ตายแล้ว